สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทวรรัตน์ชัยนราพิพัฒน์ หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมค่ะ ค่ะ สำหรับปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูนะคะ ลัทธิไสยวนิกาย สร้างช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะ สร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง ในส่วนของตัวปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ เดินเข้ามาถึงเนี่ยเราจะพบเสานางเลียงด้านหน้าแรกสุดนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมตัวเข้าปราสาทด้านในนะคะ เป็นเสานางเลียงเนี่ยจะเป็นขนาบทางเดินที่เรียกว่าทางดำเนินนะคะ จะเป็นตัวบ่งบ่งบอกเขตของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อเดินมาผ่านเสานางเลียงมาถึงจะพบโคปุระชั้นแรกนะคะ หรือโคปุระกำแพงแก้ว ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดเขตศักดิ์สิทธิ์ชั้นที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาจากถัดจากโคปุระกำแพงแก้วเนี่ยเราก็จะพบสระน้ำรูปปีกกาอยู่สองฝั่งของของเรานะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโคปุระชั้นในหรือโคปุระระเบียงคดนะคะ ที่จะเป็นตัวกำหนดเขตศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ด้านในที่มีปราสาทประธานแล้วก็ที่ประดิษฐานพระศิวลึงค์ด้านหลังที่เห็นนะคะ เป็นปราสาทประธาน ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของเอ่อตัวปราสาทหลังนี้นะคะ ภายในจะมีศิวลึงจำลองนะคะ ประดิษฐานอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับตัวปราสาทประธานนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางของตัวปราสาทกลุ่มอาคารทั้งหมดของปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ ด้านในประดิษฐานพระศิวลึงสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในอดีตนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะเข้าชมที่อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะคะ ก็ขอความร่วมมือแต่งกายสุภาพนะคะ แล้วก็อย่ากรุณาอย่าปีนป่ายตัวปราสาทนะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดนะคะ ศูนย์บริการข้อมูลอุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมนะคะ เป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ของปราสาทสด๊กก๊อกธมให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจได้ได้รับชม ในโซนแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการค้นพบปราสาทสด๊กก๊อกธมโดยนักวิชาการชาวฝรั่งเศสนะคะ ในส่วนของโซนที่สองเป็นห้องวีดิทัศน์นะคะ เป็นการ เล่าเรื่องประวัติของปราสาทสด๊กก๊อกธมตั้งแต่สร้างจนถึงการบูรณะ โซนที่สามนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของประวัติปราสาทสด๊กก๊อกธมโดยละเอียดนะคะ ตั้งแต่ที่ตั้งของปราสาท ประวัติของผู้สร้างปราสาท เนื้อหาจากจารึกสด๊กก๊อกธมทั้งสองหลัก และในส่วนของสถาปัตยกรรมของปราสาทสด๊กก๊อกธมและ โบราณวัตถุที่ ที่มาจากปราสาทสด๊กก๊อกธมนะคะ สามารถมาสัมผัสแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์สด๊กก๊อกธมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น นะคะ
ครับสำหรับงานที่เราจะจัดขึ้นที่ ปราสาทสด๊กก๊อกธมแห่งนี้นะครับต้องเรียนทุกท่านนะครับว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ยเป็น ไฮไลท์สำคัญของจังหวัดในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ สิ่งสำคัญมากกว่านั้นนะครับคือขณะนี้จังหวัดสระแก้วเรากำลังพิจารณานะครับทำเป็น เมืองคู่แฝดนะครับกับ เมืองเสียมราฐนะครับของประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นจังหวัดเสียมราฐเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีโบราณสถานในลักษณะเดียวกันจำนวนมากนะครับเช่นนครวัดนครธมเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นบ้านพี่เมืองน้องหรือเมืองคู่แฝดกับ จังหวัดเสียมราฐนะครับของประเทศกัมพูชาเนี่ยก็จะเป็น เส้นทางในการท่องเที่ยวปราสาทหินนะครับซึ่งถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติ มาในประเทศไทยแล้วจะเดินทางไปที่ นครวัดนครธมเนี่ยสามารถจะมาที่จังหวัดสระแก้วนะครับอรัญญประเทศแล้วก็มาเที่ยว ปราสาทสด๊กก๊อกธมก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูนครวัดนครธมได้นะครับปราสาทสด๊กก๊อกธมของจังหวัดสระแก้วเนี่ยจังหวัดก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมนะครับแล้วก็จัดงานให้เป็นงานสำคัญของจังหวัดทุกๆปีนะครับเพื่อแนะนำการท่องเที่ยวของจังหวัดสระแก้วนะครับโดยใช้ปราสาทสด๊กก๊อกธมแห่งนี้นะครับเป็น จุดดึงดูดจุดขายนะครับแล้วก็เป็นจุดไฮไลท์สำคัญที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาที่จังหวัดสระแก้วรวมทั้งที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่อยังนครวัดนครธมนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์ความเป็นมาในลักษณะเดียวกันนะครับสิ่งก่อสร้างในยุคสมัยใกล้เคียงกันนะครับนะครับก็ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับสำคัญโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะในเรื่องของการ สร้างปราสาทหินนะครับได้มาเที่ยวชมปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับของจังหวัดสระแก้วของเรานะครับซึ่งบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับมีสภาพสวยงามพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งเรามีพิพิธภัณฑ์นะครับที่จะแนะนำความรู้นะครับในเชิงวิชาการนะครับให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่ในบริเวณปราสาทหินสด๊กก๊อกธมแห่งนี้ครับในในส่วนงานที่จะจัดเป็นอีเวนต์นะครับที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ทางจังหวัดก็ได้จัดงบประมาณนะครับของจังหวัดในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมในบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับได้แต่งานแสงสีเสียงซึ่งจะมีการ ใช้ขบวนนะครับในยุคโบราณนะครับมาจำลองให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับชมนะครับว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ย มีความผูกพันเกี่ยวข้องและกิจกรรมที่เกี่ยวกับปราสาทสด๊กก๊อกธมแห่งนี้อย่างไรนะครับในรูปแบบของแสงสีเสียงซึ่งจะจัดรวมทั้งการจัดการแสดงนะครับการจัดขบวนต่างๆซึ่งท่านจะเห็นนะครับถึงความสำคัญนะครับจะมีนางอัปสรานะครับแล้วก็มีขบวนที่เกี่ยวข้อง กับประวัติศาสตร์ของ ปราสาทสด๊กก๊อกธมแห่งนี้ในช่วงเวลาที่ปราสาทแห่งนี้กำลังรุ่งเรืองนะครับก็จะย้อนอดีตให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็รวมทั้งท่านได้ได้ชมการจัดกิจกรรมมากมายนะครับที่สถานที่แห่งนี้ในช่วงเดือนมีนาคมครับ